ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อแอมครับเรียกสั้นๆว่าแอม
ชื่อแอม
แอมครับ
แอมเรียกสั้นๆว่าแอมแต่เรียกยาวๆอ่ะ
แอม
ชีวิตกูไม่เคยเจอคนดีๆหรอก เจอแต่ผีบ้าผีบอเจอแต่บ้าบอ แต่ชื่อจริงอ่ะ
สอนนรินทร์
สอนนรินทร์อนุคุณอะไร
ครับ พิมพ์พระครับ
ไปพิมพ์ทำไมพระ
ก็ไม่อยากพิมพ์เนนครับ
ไม่อยากพิมพ์เนน
ครับ
แล้วก็เคยไปเจอแซกบ่อยป่ะ
มันไปแอบด้อมด้อมมองๆอยู่หลังเวทีบ่อยครับผมครับผมแล้วก็
เหรอ ก็เลยรู้จักกันมาเรื่อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวได้สนิทกันทั้งวงเลย
ครับ
ทำไมเขาต้องเรียกแปดริ้วอ่ะฉะเชิงเทราอ่ะ
ที่แรกผมก็ยังไม่รู้ครับแล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไปดูเขาเนี่ยเอาเพลงเขาไปร้องทั้งหมดเลยไหมทั้งหมดมึงเขาร้องไปกี่เพลงคุณแซกเนี่ย
ถ้าเป็น ตอนที่ยังอยู่เหรอครับ
อ๋อ ตะกรุด อ๋อคุยปกติเลยนะ
ตะกรุดหลวงพ่อ
ครับผมอ๋อตะกรุด
รถความไม่ตายครับ
อะไรนะเดี๋ยวก่อนคุณ
รถความไม่ตาย
รถความไม่ตายเพราะอะไรครับ
ครับ ถ้ารถหงายค่อยตายทั้งคัน
แล้วนอกจากแซกเนี่ยชอบใครอีกไหมที่ไม่ใช่แซกนักร้องลูกทุ่งอย่างเงี้ย
ไหมไทยมนแคนพี่ไผ่อะไรแบบนี้
มนแคนได้ไหมมนแคน
มนแคนก็ได้พอได้อยู่ครับ
ล่าสุดทีมใสเลยนะ
คำฮัก
คำว่าหักเฮียถิ่มใส
คำว่าฮักมันเฮียถิ่มใส
ลองสักหน่อยสิแล้วคำว่าฮักตาย เมื่อนั้นเขาเงียทิมใส เอาไหม
แล้วคำว่าหักกันมือนั้นมันเฮียทิมสาย แล้วคำที่ว่าหักหลาย มือนี้หัวใจ เอาไผมาปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตำบล
ไม่ใช่ ลาลอยไปทั้งตัวตน คนบ้าบอและลาลอยไปทั้งทำบน คำว่าลาลอยเนี่ยคือเปี้ย คือเปี้ย
อ๋อเปี้ยผม
แต่ว่านอกจากมนแคนแล้วสอนเพชรก็ชอบเหรอ
สอนเพชรก็ได้อยู่นะครับ
เลย
ครับ
สักหน่อยที่สอนเพชรสักหน่อยสิสอนเพชรสักหน่อยสิ
เอาคำแพงเสียงสอนเพชร
คำแพงเสียงสอนเพชร โอ้โหเอาลองดูดิ
<laughs> ครับผม ถ้าไม่เหมือนให้
ตบแอม
ตบแซก
เอาลองสิ
เขามีความหมาย กับใจ
โอ้ไม่เอาแล้ว
ยัง นิดเดียวครับ
ไม่พอแล้ว โอ้คนนี้ไม่สบายบ้าไปด้วยซะเนี่ย
อันนี้กำลังเข้าเลยครับ
เพลงบ้าเพลงบอยมันไก่งวง